นี่ครับทุกคน ซั่วไก่ที่ถูกต้อง ซั่วไก่ในอุดมคติ มันต้องใส่ผักแพวหลายๆ แนวนี้มันจั่งจะแซ่บ บางทีเฮาไปซื้อเขาเนาะนะครับ ผักแพวนี่ โอ้ นะครับ เพิ่นใส่น้อยมันบ่แซ่บเด้ มันสู้เฮ็ดเองบ่ได้นะครับ เวลาเฮามาเฮ็ดแนวนี้ เฮาใส่ผักแพวหลายๆ นี่ เวลากินนี่ โอ้ย นะครับ ยุบขึ้นมามันติดหัวโป้มือขึ้นมานำพุ้นเด้ บางคนนี่มักคักจนดูดนิ้วพุ้นละ <laughs> จัดไปครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้เมนูแซ่บๆ เอามาฝากอีกแล้ว เฮ็ดง่ายเด้อครับเด้อ เมนูนี้นะครับ ไปลองเฮ็ดตามผมได้เลยนะ ทีแรกก็ตั้งใจว่าสิไปหาไก่บ้านนะครับ แต่ว่าไก่บ้านบ่มี ก็เลยได้ไก่พันธุ์มานะ <laughs> เอ้า ก็บ่เป็นหยังดอกนะครับ สิไก่บ้านหรือไก่พันธุ์นะครับ หรือว่าไก่หยังก็ซื้ออยู่ตลาดคือเก่านั่นล่ะ <laughs> ได้มาก็มาล้างทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปต้มก่อนเลยครับ พร้อมทั้งตับทั้งไตนะครับ เอาใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใบตะไคร้นะครับเด้อนะครับ มันจั่งจะบ่คาว เพราะว่าเฮาสิใส่น้ำซุปของเขาอยู่ เกลือนะครับ หยอดลงไปนะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยนะ สำหรับเมนูซั่วไก่นะครับ ก็เป็นผักแพวนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็มีหลายๆ คนถามว่าระหว่างไอ้ซั่วไก่นะครับ กับลาบไก่มันแตกต่างกันจั่งใด ผมว่ามันคล้ายๆ กันนั่นแหละครับ ปรุงคือกันเลยนะครับ เพียงแค่ซั่วไก่เขาจะใส่ผักแพว ส่วนลาบนี่สิบ่ใส่นะครับเนาะ แม่นบ่ครับพี่น้องนะครับ ถ้าผู้ใดมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ มาแบ่งปันกันเนาะ เอามาเบิ่งกันต่อบาดนี้ สำหรับผักที่จะใส่นะครับ แล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ไปนะครับพี่น้องเนาะ จัดแก้คาวอีกก่อนจักบาด ไอ้ขวดขาวๆ น้ำใสๆ นี่ เวลากินเข้าไปแล้ว โอ้โห นะครับ ออกฮ้อน ออกฮ้อนยันท้องพุ้นละ ออกฮ้อนยันไส้ ไล่เลือดไล่ลมก็ดี แถมลิ้นรัวพร้อม <laughs> ผมต้มไก่ทิ้งไว้จักประมาณ 20 นาทีนี่ครับพี่น้อง ได้การแล้วเด้นี่นะครับ นี่เอาขึ้นมานะครับ เอามาพักไว้ให้มันเย็นนะครับ และที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันแตกต่างกันนะครับ สำหรับซั่วไก่นี่เขาจะฉีกเอาแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับ จะบ่ซอยเด้ ถ้าเป็นลาบเนาะ ส่วนมากเพิ่นจะซอยเอานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไอ้ซั่วแบบนี้ เพิ่นก็จะฉีกๆ เอาให้มันเป็นชิ้นๆ แนวนี้นะครับ ตับไตนะ หั่นคือกันนั่นแหละครับ แต่ว่าที่จริงแล้วการเฮ็ดกับข้าวนี่มันก็บ่ได้มีอิหยังที่เป็นสูตรตายโตดอกเนาะครับ มันขึ้นอยู่กับคนเฮ็ด มันขึ้นอยู่กับคนอยากนี่ล่ะ เฮาอยากแนวใด เฮาอยากเฮ็ดแนวใด เฮาก็เฮ็ดไปโลด แม่นบ่ครับ <laughs> นะครับเนาะ นะครับ บาดหานี้ก็มาใส่น้ำซุปกันแล้วกันนะครับ เว้าหลายสายยาวนะครับ เดี๋ยวมันสิเฮ็ดกับข้าวบ่แล้วนะครับ นี่นะครับ ปรุงได้เลยนะครับ พริกข้าวคั่วนะครับ ผงชูรสนะครับ ใส่ไปหลายๆ โลดนะครับ แล้วก็น้ำปลาเนาะนะครับ ใส่บักนาวลงไปนะครับ ความเปรี้ยวนี่ก็ตามใจมักเลยนะครับ แล้วทีนี้เฮาก็ใส่นี่เลยนะครับ ผักแพวนะครับ พริกซอยนะครับ หอมซอยนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆๆ นะครับ เพียงแค่ส่ำนี้ล่ะนะครับ เสร็จแล้วล่ะเด้นี่ สำหรับเมนูซั่วไก่ มันก็สิออกแบบประมาณน้ำสิหลายๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลาบก็สิน้ำน้อยกว่านี้ โอ้ นะครับ แต่ว่าจังหวะตักขึ้นมานี่ก็หอมนะครับ กลิ่นผักแพวออกเลยเด้นี่ครับพี่น้อง นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ไป บาดนี้เบรกที่เท่าใดแล้ว บ่ได้นับแล้วล่ะนะครับ หลังกล้องแน่ หลังไมค์แน่นะครับ ก็จัดไป เมนูนี่ โอ้ย นะครับ มันเป็นอีหยังที่เข้าท่าคักขนาดเลยนะครับ เวลาเฮากินนะครับ เฮาก็ปั้นๆ คำเข้าแบบนี้นะครับ เฮ็ดตรงลงตรงกลางนะครับ ยุบใส่บาดนี้ นี่นะครับ มุมเข้าปาก ส่ำนี่ล่ะนะครับ สำหรับเมนูกับข้าวเฮามื้อนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ ช้อนซดนะครับ เอาคำเข้าแปะใส่นะครับ มุมเข้าปาก โอ้ย นะครับ สุดเท่านั้นครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ สำหรับเมนูซั่วไก่ที่ถูกต้องนะครับ ซั่วไก่ในอุดมคติ มันต้องใส่ผักแพวหลายๆ แนวนี้นะครับ มันจะหอม มาๆ ครับทุกคน มื้อนี้มากินข้าวนำกันครับ